อันนี้อำเภออะไรนี่
ไม่มีอำเภออยู่ข้างหน้ามั้ง อันนี้กระตุงสวย เอาเนี่ยเอาผ้า ที่หน้าไม่ร้อน เที่ยวเพลินๆไปด้วยกันค่ะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
โพนทอง
หืม
อำเภอโพนทอง
อืม
อำเภอโพนทอง นี่ไงดอกนี้สวยอ่ะ
นี่นะก็ที่ทำ ฝีมือสวย พี่อ้อมาหา
ใส่
แกบอกว่ากำลังมา
ทางนั้นตั้งแต่
แกไปเข้าห้องน้ำ
นี่อำเภอโพนทองนี่
ไหนอำเภอโพนทอง อำเภอโพนทอง สวยค่ะสวย
ไปนี่ของน้ำไปเขาเร็วๆนี่ของน้ำ นี่พี่อ้อย